จัดอันดับเมืองอัจฉริยะปี 2024 กรุงเทพอยู่อันดับที่ 84 ของโลก คำว่าเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City เป็นประเด็นสำคัญในการพัฒนาเมืองในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าต้องการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของมนุษย์ดีขึ้น ไม่ว่าในเชิงของเศรษฐกิจช่วยในการผลิตเพื่อจะประหยัดต้นทุน หรือทำให้ความสามารถในการผลิตสูงขึ้น และอีกข้างหนึ่งก็คือในความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ ที่จะทำให้เรามีโครงสร้างพื้นฐานมีองค์ประกอบต่างๆ ที่สนับสนุนการมีชีวิตที่ดีของเราได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการจัดอันดับเมืองอัจฉริยะของโลกทุกปีครับ แล้วก็หน่วยงานที่เราติดตามกันอยู่เสมอก็คือ IMD คือ International Institute for Management Development นะครับ เขาจัดอันดับ Smart City ทุกปีครับ แล้วก็ปีนี้นะครับก็ผลก็ออกมาว่า อันดับ 1 ก็คือเมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 2 นะครับก็คือเมืองออสโล ประเทศนอร์เวย์ อันดับ 3 ครับ เมืองแคนเบราของประเทศออสเตรเลีย อันดับ 4 ครับก็คือเมืองเจนีวาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และอันดับ 5 เพื่อนบ้านเราเองครับ ประเทศสิงคโปร์ อันนี้คือเป็นทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าเมืองเขาก็คือประเทศของเขานั่นเอง แต่ว่าเมื่อมองมาในทวีปเอเชียครับ มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีอันดับ 10 ครับ เป็นเมืองในทวีปเอเชียก็คือ เมืองอาบูดาบีครับของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่พอไล่มาในทวีปเอเชียเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเจนครับว่า เมืองในแถบจีนไต้หวันเกาหลีเนี่ยนะครับ มีอันดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ในทวีปเอเชียและในอันดับของโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ที่ผมบอกแล้วนะครับ อันดับ 5 ปักกิ่งนะครับของประเทศจีนอันดับ 13 ไทเปของไต้หวันอันดับ 16 โซลของเกาหลีใต้อันดับ 17 เซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนอันดับ 19 แล้วก็ฮ่องกงอันดับที่ 20 นะครับ แต่พอมาไล่ดูแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกจากประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านเราครับกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียอยู่อันดับที่ 73 แล้วก็กรุงเทพครับอยู่อันดับที่ 84 จากการจัดอันดับทั้งหมดนะครับ 142 เมืองทั่วโลก อันดับ 84 จาก 142 เนี่ยพูดตรงๆครับค่อนข้างล่าง ก็ต้องมาดูครับว่าวิธีการจัดอันดับเขาเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการจัดอันดับเขาเนี่ยเขาเป็นการสำรวจการรับรู้ของประชากรหรือว่าผู้อยู่อาศัยในเมืองแต่ละเมืองครับจำนวน 120 คนของแต่ละเมือง โดยมีประเด็นหรือเกณฑ์หลักในการตั้งคำถามจากแบบสอบถามตัวนี้อยู่ 2 ตัว ตัวที่ 1 ก็คือโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจะตอบสนอง ความเป็น Smart City เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่จะตอบสนองการมีเมืองอัจฉริยะอย่างไร เช่นระบบอินเทอร์เน็ต เช่นระบบในการ ตรวจจับและอื่นๆ ซึ่งสนับสนุนการเป็น Smart City กับอีกข้างหนึ่งครับ ก็คือเราได้ใช้ ความเป็น Smart City นี้อย่างไรบ้าง เช่นเรามีแอปพลิเคชัน เรามีเครื่องมือ เรามีอะไรต่างๆ ในการที่จะทำให้ประชาชนนะครับ สามารถใช้หรือเข้าถึงสิ่งที่เป็น Smart City ได้นะครับ โดยที่องค์ประกอบหลักๆของแต่ละโดเมนเนี่ยนะครับ ก็คือโครงสร้างพื้นฐานกับเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แยกเป็น 5 ตัว ก็คือความเป็น smart ด้านของสุขภาพและความปลอดภัยตัวที่ 1 นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของการสัญจร ตัวที่ 3 ครับ เรื่องของการมีกิจกรรม ในชีวิตประจำวันต่างๆนะครับ ตัวที่ 4 ก็คือโอกาสในการทำงานโอกาสในความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ และโอกาสในการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับ และตัวที่ 5 ก็คือการกำกับดูแลและการบริหารจัดการของภาครัฐ วิธีการให้คะแนนก็คือใช้การให้คะแนนของแต่ละเมืองแล้วเอาคะแนนนั้นมาเปรียบเทียบกับเมืองอื่นๆ เพราะเป็นการจัดอันดับนะครับ โดยให้คะแนนออกมามีระดับคะแนนตั้งแต่ AAA คือ A 3 ตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมี A 2 ตัว A ตัวเดียวนะครับ แล้วก็แต่ละตัว B ก็เหมือนกันครับ มี 3 ตัว 2 ตัวตัวหนึ่ง C ก็เหมือนกันจนถึงระดับตัว D ทั้งหมดนะครับ แล้วการให้คะแนนของเขาไม่ใช่ให้แค่ปี 2024 ปีเดียวนะครับ แต่เขาให้คะแนนต่อเนื่อง 3 ปีติดกัน ก็คือปี 2024 2023 และ 2021 เป็นสัดส่วนคะแนน 3 ต่อ 2 ต่อ 1 คือมีตัวคูณนะครับ ที่แตกต่างกันปีล่าสุดจะได้ตัวคูณสูงสุดคือ 3 นะครับ แล้วก็ลดหลั่นกันไปนะครับ แต่ว่าในปี 2022 เนี่ยเขาไม่มีการจัดอันดับครับ เลยข้ามไปปี 2021 เลย พอมาดูกรุงเทพของเราก่อนนะครับ อันดับที่ 84 ในปีนี้ เมื่อมองย้อนหลังกลับไปครับ ในปี 2023 เนี่ยเราได้อันดับที่ 88 จาก 141 เมืองทั่วโลก แล้วก็ปี 2021 นะครับ เราได้อันดับที่ 86 จากการจัดอันดับ 118 เมืองทั่วโลก ก็แน่นอนครับ อันดับที่ 80 กว่าจาก 140 เมืองทั่วโลกเนี่ย ก็เป็นอันดับที่ไม่ดีนัก แล้วค่าคะแนนของเรานะครับ แยกเป็น 2 โดเมน ก็คือการมีโครงสร้างพื้นฐาน Smart City ดีแค่ไหน และการมีแอปพลิเคชันให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปสามารถใช้งาน Smart City ได้ดีแค่ไหนเนี่ย ปรากฏว่าโครงสร้างพื้นฐานเรามีคะแนนแย่กว่าครับ ก็คือโครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยอยู่ในคะแนนที่เรียกว่า CCC นะครับ ก็คือค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่า ค่าคะแนนของการที่ประชาชนสามารถเข้าถึงหรือใช้งานเกี่ยวกับ Smart City ได้ผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านเครื่องมือ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราได้ค่าคะแนนที่ B ซึ่งก็เป็นค่าคะแนนที่อยู่ตรงกลางๆค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็อันดับของเราก็ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง 4 อันดับนะครับ จากอันดับที่ 88 ในปี 2023 มาเป็นอันดับที่ 84 ในปี 2024 ก็แสดงว่าความเป็นเมืองอัจฉริยะของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนัก เพราะว่าอย่างเพื่อนบ้านเรานะครับ กัวลาลัมเปอร์เนี่ยเขามีอันดับเพิ่มขึ้นนะครับ ดีขึ้นถึง 16 อันดับทีเดียวนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือว่าแล้วเราจะพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะอย่างไรในประเด็นที่ 1 ปัญหาหลักๆของเราก็คือว่าเมืองเราพัฒนามานานแล้ว แล้วก็มีพื้นที่ต่างๆในเมืองซึ่งเป็นพื้นที่เก่า ระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเคเบิล สายไฟเบอร์ออปติกต่างๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะให้บริการแล้วก็ปรับปรุงใหม่ให้สอดคล้องกับความต้องการในรูปแบบใหม่ได้อย่างดีนะรวมถึงอาคารเก่าทั้งหลายด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของแอปพลิเคชันเครื่องมืออะไรต่างๆ ที่เราจะนำมาซึ่ง การเข้าถึงการใช้งานระบบอัจฉริยะต่างๆสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ยังมีประเด็นปัญหาอีกมากมายนะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวนี้ได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดตข้อมูล One Map ของเราก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ฐานข้อมูลต่างๆ เราก็ยังไม่พร้อมต่อให้เราสามารถเข้าถึงได้แอปพลิเคชันต่างๆ เครื่องมือต่างๆ แต่ว่าการเป็น Smart City ฐานหลักสำคัญก็คือมันจะต้องมีข้อมูลเพียงพอเพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะ smart ได้ อันนี้คือประเด็นใหญ่ ๆ ที่ยังเป็นปัญหาสำคัญของบ้านเรา แต่ก็มีremark อะไรต่างๆ ที่น่าสนใจกับการจัดอันดับของ IMD นะครับ เขาจัดมาทุกปี เราก็จะมีคำถามเสมอว่าถามแค่ 120 คน ของแต่ละเมืองเนี่ยมันครอบคลุมหรือเปล่า แต่ว่าหน่วยงานทั้งหลายในโลกเมืองต่างๆ ในโลกก็ยึดถือเอาการจัดอันดับของ IMD นะครับ เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการจัดอันดับที่เชื่อถือได้ แต่ประเด็นต่อมาครับ เมื่อสังเกตหลาย ๆ เมืองที่เราก็มีเอ๊ะนะครับ อย่างเช่น เมืองในประเทศอเมริกาเนี่ย มีอันดับที่ ไม่สูงนัก ซึ่งเราคิดว่าเมืองในประเทศอเมริกาเนี่ยควรจะมีอันดับสูงนะครับ แต่ว่าเมืองที่ดีที่สุดของประเทศอเมริกา Smart City Index ค่าคะแนนสูงสุดของประเทศอเมริกาในปี 2024 เนี่ย คือมหานครนิวยอร์กอยู่แค่อันดับ 34 เองนะครับ เมืองในประเทศอเมริกาไม่มีอยู่ใน top 30 หรืออันดับ 30 แรกของเมืองอัจฉริยะของโลกเลย แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับว่า เมืองของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอยู่อันดับต่ำกว่าประเทศไทยอีกครับ อย่างเช่นโตเกียวนะครับอยู่อันดับที่ 86 โอซาก้าอยู่อันดับที่ 95 นะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะเราเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มี การใช้งานแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ประเทศเขามีความเป็น Smart City Smart People อยู่แล้วทำไมจึงได้อันดับเท่านี้นะครับแต่ก็เมื่อย้อนไปดูวิธีการทำการสำรวจเขาก็คือการรับรู้ของประชาชนใน2มิติใหญ่ๆอันนั้นนะครับประชาชนญี่ปุ่นที่โดนซักถาม120คนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเมืองเขายังไม่ดีพอในความเป็น Smart City เพราะเขายังใช้ manual ยังใช้ แรงงานคนอยู่ค่อนข้างมากเพราะว่ายังมีเรื่องของ Human Touch ต่างๆที่เราเห็นในประเทศญี่ปุ่นอยู่ค่อนข้างมากก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าก็นี่คือการจัดอันดับนะครับเราก็คงต้องดูไว้แล้วก็ปรับตัวของเราต่อไปครับจะอย่างไรก็ตามการชี้วัดอะไรต่างๆก็ตามแต่ว่าคะแนนรวมแล้วอยู่อันดับ80กว่าทุกปีจาก100กว่าเมือง100ต้นๆเนี่ยนะครับ เราคงต้องพิจารณาครับก็พบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ